สวัสดีครับ ขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์ฉะเชิงเทรานะครับ วันนี้มีสินค้ามานำเสนอ 3 รายการนะครับผมมากันดูที่ตัวแรกเลยนะครับ วันนี้เป็นชุดอาหารนะครับ ไม้ชิงชันนะครับผมชุดอาหารไม้ชิงชัน ผสมไม้ประดู่นะครับ ตัวนี้เป็นโต๊ะรีนะครับ6ที่นั่ง6ที่นั่ง เดี๋ยวมาดูที่ตัวโต๊ะก่อน ตัวโต๊ะเนี่ยขนาด 101เซนติเมตรนะครับ กว้าง 101 ยาว 200 นะครับ แล้วก็เป็นไม้ต่อ 1 2 3 4 5 6 เป็นไม้ต่อ 6 แผ่นนะครับ หน้าโต๊ะเป็นไม้ชิงชัน ขาโต๊ะนะครับ พวกลูกกลึงแล้วก็แขนเนี่ยเป็นไม้ประดู่นะครับ ลูกกลึงและแขนเป็นไม้ประดู่ ส่วนขาล่างเนี่ยเป็นไม้ชิงชันนะครับ เช่นเดียวกับหน้าโต๊ะนะครับ ผมนี่ครับ ขาเป็นขากึงแบบนี้นะครับ ตรงลูกกลึงนี่เป็นไม้ประดู่นะครับ ตรงลูกกลึงนี่เป็นไม้ประดู่แล้วก็แขนเขาเป็นไม้ประดู่นะครับนอกนั้นเป็นไม้ชิงชันทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เก้าอี้มาดูที่เก้าอี้นะครับ เก้าอี้เขาก็เป็นไม้แผ่นเดียวนะครับ ผม เก้าอี้เนี่ยโครงทั้งหมดเนี่ยเป็นไม้ชิงชันนะครับ แล้วพื้นเป็นไม้ประดู่เนี่ยพื้นแบบนี้เป็นไม้ประดู่ไม้แผ่นเดียวนะครับ เหมือนกันทุกตัวเลยนะครับ ผมเหมือนกันทุกตัว เก้าอี้ 6 ตัวนะครับ เป็นทรงแอปเปิลแบบนี้สวยๆเลยชุดนี้สนนราคาอยู่ที่ 36,500 บาทนะครับ สนนราคาอยู่ที่ 36,500 บาท เก้าอี้ 6 ตัวนะครับ เก้าอี้เขาจะบอกว่าสวยมากนะครับ เก้าอี้สวยมากดูขาเขานะครับ ดูทรวดทรงเขาด้านบนนะครับ เป็นทรงแอปเปิลนะครับนี่ครับด้านบนเป็นทรงแบบแอปเปิลแบบนี้ด้านล่างขาเป็นไม้ชิงชัน ด้านบนเป็นไม้ชิงชัน พื้นเป็นไม้ประดู่นะครับ พื้นเขาก็ไม้สวยเลยนะ ไม้ประดู่สวยเลย ตัวนี้ก็พื้นไม้ประดู่นะครับ เหมือนกันทุกตัวนะครับ พื้นไม้ประดู่ แล้วก็หัวช่วงหัวช่วงบนช่วงล่างเขาเป็นไม้ชิงชัน ก็คือเป็นไม้ชิงชันหมดยกเว้นพื้นนะครับ พื้นเป็นไม้ประดู่แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็เป็นไม้สวยๆเลยนะครับ ไม้สวยๆแบบนี้เลยโอ้โห ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ทั้งชุดนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลทั้งชุดเนี่ยมีพื้นเก้าอี้เป็นไม้ประดู่ และก็ เสานะครับ เสาแล้วก็แขนเป็นไม้ประดู่นะครับ นอกนั้นเป็นไม้ชิงชันทั้งหมดเลย 36,500 บาทนะครับสำหรับชุดนี้ใครชอบไม้มงคลไม้หายากแบบนี้นะ เก้าอี้ผมว่าเก้าอี้เขาสวยมากเลยนะครับ หน้าโต๊ะเขาก็สวยนะครับ หน้าโต๊ะแบบนี้หน้าโต๊ะไม้สวยแบบนี้ทำสีเงาไว้ให้ ยิ่งเก้าอี้นี่สวย แล้วก็ตัวใหญ่นะครับ เวลานั่งเนี่ยมันเต็มหลังมากๆเลย นั่งสบายนะครับ นั่งเต็มหลังมากๆเลย 6 ที่นั่งกำลังดีนะครับ ชุดใหญ่ 2 เมตรแบบนี้ 6 ที่นั่ง แบบนั่งแบบกว้างๆนั่งแบบสบายไม่แออัดไม่อึดอัดเลยนะครับ 6 ที่นั่ง เก้าอี้ใหญ่เก้าอี้สวยนะครับ เหลืองสลับแดงทั้งชุดแบบนี้ ใครที่ชอบไม้เหลืองๆแดงๆแบบนี้นะครับ ชุดนี้เนี่ย ไม้ชิงชันสัก 90% นะครับผมไม้ชิงชันสัก 90% ไม้ประดู่สัก 10% นะครับก็มีแค่พื้นเก้าอี้นะครับที่เป็นไม้ประดู่แล้วก็ขาโต๊ะนะครับผมนอกนั้นเป็นไม้ชิงชันทั้งหมดเลยสวยมากๆนะครับสวยมากๆนี่ครับ โอ้สวยมากๆเลยนะครับ หน้าโต๊ะประมาณนี้ทำสีเงาไว้ให้นะครับผม ใครที่ชื่นชอบนะครับ 36,500 บาท โอ้สวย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 มากๆปกติเราจะเห็นแต่ไม้มะค่านะครับเห็นแต่ไม้มะค่าหรือว่าไม้สักนะครับทรงนี้โดยมากเลยเนี่ยจะเห็นเป็นไม้มะค่าไม้มะค่านี่ก็หายากแล้วนะครับทรงนี้ทรงรีแล้วก็ขาใหญ่ๆแบบนี้นะครับโดยมากจะเห็นเป็นไม้สัก เยอะไม้สักสั่งทำได้ตลอดนะครับแล้วก็ไม้มะค่าโอ้ชุดนี้มาเป็นไม้ชิงชันนะครับสวยมากๆสวยมากๆใครที่สนอกสนใจนะครับเก้าอี้ ใครที่สนอกสนใจชุดอาหารแอปเปิลเนี่ยแบบเนี้ย6ที่นั่งเนี่ยสวยๆแบบเนี้ยโต๊ะรีแบบนี้นะครับก็ชุดนี้น่าซื้อมากนะครับ มาดูที่ตัวต่อไปนะครับตัวนี้เหมือนโต๊ะอะไรอ่ะเหมือนโต๊ะวางของเหมือนโต๊ะวางของหรือว่าถ้าเอาเก้าอี้มาใส่สักตัวหนึ่งก็จะเป็นโต๊ะเขียนหนังสือเป็นโต๊ะเขียนหนังสือได้เป็นโต๊ะวางของได้นะครับเดี๋ยวมาดูขนาดเขา ความกว้างเนี่ยจะอยู่ที่70เดี๋ยวดูตัวนี้ก่อนขนาดมันไม่เท่ากัน ขาดกันแค่2เซนเองนะครับ ตัวนี้ขนาดกว้างเนี่ย69เซนนะครับยาว104เซน 8,900 บาทสูง79เซนนะครับตัวนี้จะติดปุ่มเยอะหน่อยนะครับนี่ครับจะติดเป็นลวดลายของปุ่มลายไม้มะค่านะครับเนี่ยโอ้โหติดปุ่มเยอะมากนะครับติดปุ่มเยอะมากก็เป็นทรงแบบนี้นะครับเป็นทรงประมาณนี้ ตรงหัวกับหัวท้ายเนี่ยเขาจะเล็กกว่านะครับ จะ ตรงกลางนะครับผมนี่ครับประมาณนี้นะครับ69คูณ104นะครับ 8,900 บาทนะครับขาสวยมากเป็นไม้แผ่นเดียวนะครับผมไม้มะค่าแล้วก็ตัวนี้นะครับเหมือนกันนะครับไม้แผ่นเดียวไม้มะค่าเหมือนกันนี่ฮะทรงเขาคล้ายๆกันสูง79เท่ากันแต่ว่าตัวนี้จะกว้างกว่า2เซนนะครับแล้วก็ยาวกว่า3เซนตัวนี้กว้าง71เซนนะครับยาว107เซนนะครับผม 8,900 บาทเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็ติดเหมือนลายปุ่มเยอะเหมือนกันนะ เนี่ยไม้สวยๆเลยนะครับไม้สวยๆเลยติดเหมือนลายปุ่มเยอะเหมือนกันสวยทั้งคู่นะครับคู่นี้สวยทั้งคู่ตัวละ 8,900 บาทนะครับ สวยมากๆเลยนะประมาณนี้นะครับ นี่สินค้าสวยๆของเราที่คัดสรรมาอย่างดีนะครับสวยมากไม้แผ่นเดียวนะครับ แล้วแต่ว่าลูกค้าจะเอาไปวางอะไรนะครับเอาไปวางของก็เป็นโต๊ะวางของเอาไปนั่งเขียนหนังสือก็เป็นโต๊ะหนังสือนะครับ ก็ ความสูงประมาณ 79 เซนใส่เก้าอี้ได้ 1 ตัว หรือจะเป็นโต๊ะกินข้าวก็ยังได้เลยนะคอนโดเล็กๆนะครับ ห้องเล็กๆนะครับโต๊ะกินข้าวฝั่งนี้ตัวหนึ่งฝั่งนู้นตัวหนึ่ง2คนนะครับ ใส่เก้าอี้2ตัวนะครับเนี่ยใส่เก้าอี้2ตัวก็ยังได้เลยก็แล้วแต่ว่าจะเอาไปวางอะไรนะครับผมความกว้างประมาณนี้นะครับกว้าง70 71 เซนยาว107 เซนนะครับเป็นโต๊ะกินข้าวก็ได้นะเนี่ย กำลังน่ารักเลยไม้แผ่นเดียวไม่ต้องกลัวไม้แตกนะครับ เนี่ย แต่ชุดนี้โอ้โหสวยอลังการมากชุดนี้สวยอลังการมากนะครับ 36,500 บาทใครที่ชื่นชอบนะครับมีที่ขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์ฉะเชิงเทราชุดแบบนี้มีชุดเดียวด้วยนะครับมีชุดเดียวด้วย นี่เมื่อวันก่อนเรารีวิวโต๊ะ บัญชีไม้พยุงไปนะครับนั่นก็ขายไปแล้วโต๊ะกินข้าวไม้พยุงนั่นก็8ที่นั่งขายไปแล้วนะครับรีวิวไปแป๊บเดียวเองชุดนี้จะไปอยู่ที่ไหนจังหวัดอะไรนะครับรอลุ้นกันนะครับ